สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้พี่กาฟิลเราสุดหล่อ <laughs> มาหาแต่เย็นเลยบ่าย <laughs> มาเฝ้าพี่ตอกบ้านโน่เหรอ พี่ไก่ตอกสุดสวย ไก่ตอกนะคะ นี่ค่ะ พี่กาฟิล พี่กาฟิลแมวบ้านพี่หลง พี่เตี้ย พี่หมี พี่ตอก ค่ะ กับพี่เหมียวเหมียว <laughs> มาแต่วัน <laughs> สุดหล่อเรา <laughs> วันนี้ซอยพี่เขียวเพชรหมูอ้วนเรา ให้พี่กาฟิลใส่ นะอ้อนอะไรอ่ะ นี่ไง กินแล้วนี่ไง อาหารกินด้วยกันแหละ กินด้วยกันหมดทั้งแมวทั้งหมา <laughs> ชามเดียวกันให้หมด ตอกมากินข้าว ตอกเอ้า <laughs> สบายสบาย เออ นอนไปนอนไปสบายนอน นอนเข่ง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  <laughs> นั่งชมนกชมไม้ ตีกันไล่ โน่นนะคะรังนกกระจาบเนาะ อันเก่าๆที่มันหล่นเนาะแขวนไว้เอามาเสียบ สึกจะมีแม่นกกับพ่อนก มาอยู่นะคะ รังใหญ่ไม่รู้ลมพัดหายไปไหนแล้วเนาะเสียบไว้อีกอันหนึ่ง เห็นเหมือนจะมีมาอยู่ เดี๋ยวรอพี่ตอกไปก่อนจะเดินไปดู ว่ามาอยู่หรือมาดูเฉยๆ ไปแล้วพี่ตอกกินกันหมดแล้ว อ๋อยังไม่หมด <laughs> ไม่เข้าหนูมีกาฟิวอะจ้องจะเดินเข้าบ้าน <laughs> ไปฉี่ไปปิดไปปิด ไปปิด ปิดตรงนี้แหละปิดแล้วนอนแล้ว พุงใครอะพุงพี่กาฟิวสุดหล่อแล้ว <laughs> พี่กาฟิวนะคะ มาหาเรากับพี่เหมียว กับลูกๆเด็กๆที่ตายไปหมดแล้วเนาะ ลูกพี่กาฟิว กับแฟนสาวหนึ่งคน อันนี้ก็เหลือแม่เหมียวอีกตัวเดียวโอ้โหอะไรแล้วเนาะ <laughs> น้องหนู พี่หนูมากันเต็มบ้านเลยวัน <laughs> กินข้าวกินข้าวกินข้าว ตัวนี้ก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งสบายอารมณ์สบายใจสบายใจ เอ๊ะหนูสบายใจ พี่เดินไปดูป่าไปเดินไปดูนกดิ ตอกตอกตอกไปไหนเดี๋ยวกัน มากินอาหารแมวเปล่าเห็นไหมเห็นชาม <laughs> บิดบิดบิดขี้เกียจ จุ๊บกันจุ๊บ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 กันดิจุ๊บจุ๊บ อ่ะอ่ะอ้ว เนี่ยทำน้องแน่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  กาฟิลแน่แน่ ไม่เอาไม่เอา <laughs> ดูดูดู เพิ่มไปนี้ ดูดูดูไม่ เล่นเล่นไปแล้วจะกัดน้องเลย สะกิดอารมณ์ แหละกินเล่นเสร็จจะข้ามไปล่อน้องแล้ว นี่เกเรนะเราอะเออนอนตรงนั้นเลย เล่นอยู่ดีๆจะกัดกันอีก กาฟิลเขาไม่ได้ตอนนะคะเป็นแมวเงาเขาก็จะอารมณ์หงุดหงิดบางช่วงเนาะแล้วแต่ ดูดิ เราต้องห้ามศึก ดูดิมันจะมีนกมาอยู่ เขาจะมาทำรังหรือเปล่าหรือว่าเขามาเอาหญ้า อ๋อ เขามาดูเฉยๆ มาดูเพื่อจะทำรัง เดินดูดิรังเก่าปลิวไปไหน ใส่ลมพัดลงไปแล้ว ไม่มี นะพี่ตั๊กเนาะ ไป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 หมดยัง หมดแล้วก็กลับบ้าน <laughs> เต็มบ้าน โอเคค่ะกับคลิปเล็กๆน้อยๆวันนี้นะคะกับนี่ <laughs> กินเสร็จจะแกล้งน้องไปโน่นแหละไปนั่งอยู่นู่น <laughs> นั่งแป้นอยู่นั้น โอเคค่ะกับคลิป เย็นๆวันนี้นะคะเมฆฝนก็มาอีกแล้วเด็กๆพักลมพักลม ฝนมานู่นเมฆขึ้นมาละ โอเคค่ะกับบรรยากาศ ชุ่มฉ่ำเขียวชอุ่มเลยค่ะ แล้วเด็กๆมากินข้าวกันสวัสดีค่ะ วัน หมูวันพี่จะล้อหนูแล้ว เล่นกันอยู่ดีๆจะกัดพี่จะกัดหนูนะ สวัสดีค่ะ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 